เวลาโดดอะวิ่งเข้ามาแล้วทำยังไง ตัดสินใจยังไง
ตอนเราวิ่งเข้ามานะครับเราตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ถ้าเตะก็คือเตะหยอดก็คือหยอดเราขึ้นมาเราก็ฝึกเตะไปเงี้ยในสนามให้ชินเรื่อยๆเตะจนชัวร์นะครับอย่าเพิ่งรีบที่จะเตะแนวตรงเลย
ลองดูสาธิตดูแล้วก็มาเตะเลย
ที่สูงขึ้นหนึ่งเดี๋ยวโดนเหล็ก
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับวันนี้เดี๋ยว แอดมินกับน้องแพ็คนะครับจะมาพูดถึง เรื่องจะทำยังไงให้กล้าเตะนะครับแล้วก็เข้าเตะยังไงกะจังหวะยังไงนะครับเดี๋ยวเรื่องแรกของเรา จะทำในเรื่องนี้นะครับเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ แอดมินด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับเดี๋ยว ดูกันเลยครับเอา
อันนี้นะครับ น้องๆพี่ๆผมจะมาแนะนำ จากความคิดส่วนตัวผมในการ เพิ่ม เขาเรียกนะกำลังใจในการกล้าเตะ แล้วก็กะจังหวะเตะให้แม่น การเพิ่มกำลังใจก่อนนะครับคือ ตอนแรกๆอ่ะเรายังเตะในสนามเรายังเตะไม่ลงหรอก ผมก็จะฝึกจากการเตะเป้า ตอนแรกๆเราฝึกเตะเป้าใช่ไหมเราก็จะเตะเรื่อยๆให้มันสูงมันสูงมันสูง แต่พอเราไปเตะในสนามเรายังเตะไม่ลงอันนี้เราจะมาฝึกการเตะแบบ ให้แม่นยำแล้วก็มีใจในกล้าเตะในสนามด้วย
นะครับก็คือหัวข้อแรกก็คือกล้าตัดสินใจแล้วก็หาจังหวะหาจุดเตะนะครับวิธีฝึกนะครับเอา
นี่นะครับ สำหรับผม ผมจะเตะลูกที่แบบถ้าลงไปสนามคือเตะได้เลยก็คือสูงกว่านี้อีก แล้วผมอะ เราก็กะจังหวะว่าเราจะก้าวไปตรงไหน ก้าวเราก็ดูว่าเราจะขึ้นเตะตรงไหนแล้วเราก็ก้าวตรงไหนผมก็ก้าวมา ผมจะให้ตัวผมอยู่ประมาณนี้แล้วให้ขาที่ฟาดอ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ถอยกลับมาคืน แล้วเราก็ ทำเตะเป้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดความเคยชินแล้วเราค่อยลงไปใช้ในสนาม
แล้วเตะ การเตะทำยังไงถึงจะกล้าขึ้นเอาใหม่
ก็
เวลาโดดอะวิ่งเข้ามาแล้วทำยังไง ตัดสินใจยังไง
ตอนเราวิ่งเข้ามานะครับเราตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ถ้าเตะก็คือเตะหยอดก็คือหยอดเราขึ้นมา เตะตอนในสนามเตะไม่โดนไม่เป็นไรแต่ เขาเรียกอะไรนะ
ให้ม้วนพลิกไปเลย
ให้ม้วนพลิกไปเลยอย่าไปค้างไว้เดี๋ยวเรา อาจจะแบบตัวลงมาล่วงได้ คือขึ้นไปก็โดดเตะไปเลยเตะไม่โดนก็ไม่เป็นไรแล้วก็พลิกตัวลงไม้ทัน
วิ่งเข้ามาเตะดิ วิ่งเข้ามาเตะพี่จะ เตะอีกลูกนึงเราจะทำคลิปหยุดสต็อปให้ดู ว่าเข้ามาประมาณไหน โอเค อันนี้ก็คือการ
การสอดเข้าเตะ แล้วก็เพิ่มใจในการที่จะขึ้นเตะ
เพิ่มกำลังใจมันก็อยู่ที่ใจของเราด้วยถ้าเราม้วนครบรอบอะไรไปแล้ว บางครั้ง มันก็อยู่ที่ใจเรากำลัง การตัดสินใจ การมาร์กจุดที่เราจะเตะเราเดินเข้าไปถึงตรงไหนแล้วเราเคยเตะได้แล้วก็พยายามเดินเข้าไปกะก่อนก็ได้ตอนแรกๆเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็เตรียมความพร้อมสูดหายใจเข้าลึกๆเวลากระโดดขึ้นไปกั้นหายัใจเตะแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมันก็จะ
อันนี้สำค ญตอนหายใจ
ไปตามวงของมันตัดสินใจให้เด็ดขาด โอเคนะครับนี้คือ วิธีการจับจังหวะในการเตะของแอดมินแล้วก็น้องแพ็คนะครับส่วนน้องๆทำยังไงหรือว่าลองฝึกอย่างแอดมินกับน้องแพ็คดูก็ได้นะครับหัวข้อแรกก็ จบไปนะครับ
ไปแล้วผู้เจ้าเลย
หัวข้อที่2นะครับ จะมาสอนน้องๆในการขึ้นฟาดแนวตรงนะครับวิธีการวิ่ง พิงตาข่ายนะครับว่า จะเข้ายังไงเวลาลูกมาหน้าตาข่ายเข้าตรงไหนแล้วก็วิ่งเข้าไปตรงไหนแล้วก็ จะขึ้นยังไงให้มันตรงนะครับก็คือเตะขึ้นไปแบบน้องแพ็คนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแพ็คเป็นคนสอนนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็รอดูนะครับเดี๋ยวขอขยับกล้องแป๊บนึงครับผม พร้อมแล้วนะครับน้องๆก็เดี๋ยวให้ น้องแพ็คนะครับอธิบายขั้นตอนก่อนนะครับว่าเวลา วิ่งเตะแนวตรงจะเข้ายังไงสอดยังไงนะครับเดี๋ยวให้แพ็คอธิบาย
ขึ้นเตะแนวตรงนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ จะลงมาใช้เตะในสนามแล้ว ตอนแรกเราก็ยังเตะแนวตรงไม่ได้ เพราะขาเรายังวาดแบบลายข้างอยู่ เราจะขึ้นแล้วเราจะเตะวาดขาไปอย่างนี้ เราก็ฝึกเตะไปเงี้ยในสนามให้ชินเรื่อยๆเตะจนชัวร์นะครับอย่าเพิ่งรีบที่จะเตะแนวตรง พอเราเตะได้แล้วจนมันชัวร์เราก็เริ่มขึ้นมาแนวเฉียง จากที่เราขึ้นด้านข้างนี้เราเตะไปอย่างนี้ เราก็เริ่มขึ้นมาแนวเฉียงตรงนี้หน่อยแล้วเริ่มวาดมาอย่างนี้ เตะไปเรื่อยๆจนกล้ามเนื้อเราแข็งแรงได้ที่แล้วเราค่อยแล้วใจเราดีแล้วนะแล้วเราค่อยขึ้นแบบตรงๆแล้วก็ วาดให้ขาเตะ ให้เป็นรอบให้ขาให้หันหลังให้เน้นแล้ว
นะครับเดี๋ยวจะถามน้องแพ็คให้นะครับขั้นตอนแรกนะครับในการเตะแนวตรงยืนยังไงครับวิธียืนขั้นตอนแรก
ก่อนจะขึ้นเตะนะครับแล้วก็ ดูว่าตัวชงอ่ะเขาจะชงลูกไปไหน พอสมมติเนี่ยลูกชงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวิ่งสไลด์เข้ามา แล้วก็เข้าตรงๆขึ้นเตะกะจังหวะลูกให้ถูกเหมือนขั้นตอนเหมือน
สไลด์คือ
อะไรนะ ขั้นตอนแรกที่เราสอนครับ
ขั้นตอนจับจังหวะ
ขั้นตอนจับจังหวะ คือเราจะสไลด์เข้ามาแล้วให้หลังอ่ะพิงเน็ต
อ่า อ่า
แล้วเราก็
อ่า
โดดขาชี้ไปตรงๆนะไม่ชี้ไปลายข้าง
อ่า อ่า
แล้วเราก็เตะไปเลย
ลองดูสาธิตดูแล้วก็มาเตะเลย อ่า
ที่สูงขึ้นหน่อยเดี๋ยวโดนเหล็ก
อ่า โอเคอีกลูกนึงเดี๋ยวให้ดูอีกลูกนึง
สังเกตนะครับว่าขาเราจะไม่วาดไปด้านข้างเราจะวาดมาตรงๆให้มันอ้อมมาเลย
เอาไหม ไล่เข้าไป
พี่ขึ้นอีกนิดนึง
อันนี้คือ
การขึ้นเตะแนวตรง
การเข้าเตะแนวตรงนะครับก็คือสไลด์มาถ้าสมมุติว่าอยู่ด้านนู้นล่ะ แต่อยู่ด้านนู้นก็จะเป็นการเอี้ยวเตะถ้าเราวิ่งเข้ามาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ถ้าเราเข้าไม่ถึงเลยลูกที่ชิดตะข่ายเราไม่สามารถที่จะ ขึ้นเตะแนวตรงได้แบบลูกอยู่ใกล้เนี้ย มีโอกาสขาพลาดเนี้ยได้เราก็
เตะข้าง
จำเป็นที่ต้องเตะข้างครับเพื่อเอาแต้ม เราไม่จำเป็นต้องเตะแบบให้ท่าสวยตลอดไปเราต้องแบบ แข่งขันจริงๆเราต้องใช้แต้มจริงๆ
โอเคเดี๋ยวต่อไปจะ สาธิตนะครับให้เตะให้ดูนะครับวิธีการเข้าเตะนะครับเดี๋ยวจะโยนลูกตะกร้อให้น้องแพ็คเตะนะครับ สักประมาณ5ลูกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ
ผมก็จะสไลด์เข้าแนวตรงนะ
นะครับพร้อมแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวจะให้ พี่แพ็คนะครับเตะแนวตรงให้ดูนะครับ การเข้าเตะยังไงสังเกตด้วยนะครับ
เราจะดูจากลูกนะครับถ้าลูกชิดตะข่ายเราไม่สามารถเตะตรงได้เราก็จะเตะลายข้าง ผมจะสไลด์เข้าไปและเข้าตรงๆ
ฟังด้วยจาน ถ้าสมมุติว่าลูกมาอยู่ตรงนั้นล่ะจะเข้าได้ไหม
เราต้องใช้ความเร็วด้วยตัวเตะต้องมีความเร็วด้วย
เห็นไหม
<laughs> คิดดิครับ
น็อตยิ่งน็อตมาจาก
อะไรอเมริกา
น็อตอเมริกา
แล้วลูกไกลเราก็เหมือนที่ตอนแรกเราสอนเราต้องเข้าจังหวะให้ถูก
เป็นการจับจังหวะไปในตัวนะครับน้องๆดูด้วย
ใช้คู่กัน
ลูกหนึ่งครับ นะครับน้องๆสำหรับการจับจังหวะเตะแล้วก็การเข้าสอดลูกนะครับการสอดลูกการเข้าในแนวตรงนะครับ แพ็กกับแอดมินก็ทำให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นความสามารถเท่าที่พวกเรามีนะครับสำหรับแต่ละคน การใช้แนวคิดเป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่บางคนก็อาจจะเป็น อีกแบบหนึ่งบางคนก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่แนวทางของพวกเราก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับถ้าน้องๆอยากรู้ แต่ละคนก็จะมีแนวทางที่ฝึก ซึ่งแตกต่างกันออกไปและใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นกีฬาตะกร้อเช่นกัน แต่ถ้าน้องๆ อยากจะฝึกก็ลองฝึกดูถ้าได้ก็เป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับก็ ฝากน้องๆด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ แอดมินแล้วก็น้องแพ็คด้วยนะครับฝากชมรมเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Run.